อ่าสวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้หลวงพี่แบงค์จะมาสอนในการห่มผ้านะฮะ ห่มเพื่ออยู่ในวัดเพื่อทำวัดเช้าทำวัดเย็นอย่างเงี้ยห่มยังไงห่มเฉียงนะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้แชร์ให้หลวงพี่ด้วยนะเพื่อเป็นมหากุศลส่วนใครที่ไม่ชอบพระองค์ไหนไม่ชอบไม่ต้องเข้ามาดูนะเออ เดี๋ยวจะไปวิจารณ์หลวงพี่อย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ได้นะเออ ก็ต้องต้องบอกตามตรงว่าถ้าห่มผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเพราะว่าหลวงพี่ไม่ได้ห่มผ้ามา มานานแล้วอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะฮะแต่ก็พอจำเรื่องการห่มผ้าได้นะฮะเมื่อหลวงพี่ไม่ได้บวชมา แปดเก้า ปีแล้วบวชครั้งก่อนก็เกือบได้สามพรรษานะฮะอืมนักธรรมตรีนะฮะ บวชที่ ไม่ต้องรู้หรอกทุกคนก็ บวชที่วัดโคกสะอาดนี่แหละทุกคน การบวชเนี่ยบางคนถามหลวงพี่มาเยอะว่าปรารถนาอยากได้นักธรรมตรีโทเอกไหมเปล่าหลวงพี่ไม่ได้มีความอยากนะ เออเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์อะไรไม่ต้องมาคุยกับหลวงพี่เลยหลวงพี่แบบไม่มีความอยากได้ก็คือ เออมันเป็นกิเลสอะทุกคนเออ อยากได้เป็นเจ้าวาดอยากเป็นพระครูไหมเปล่า หลวงพี่ก็จะสอนในการ ห่มผ้าเนี่ยก็คือตัวสี่เหลี่ยมจะอยู่ด้านบนก็จะอยู่ด้านในนะฮะ ถ้าอยู่ด้านล่างเนี่ยอันนั้นคือผิดม้วนจากขวาไปซ้ายนะฮะจับผ้าให้ตึงๆแบบนี้ จับผ้าให้ตึงๆแบบนี้พยายามม้วนให้แน่น เวลาม้วนนะอย่าไปรีบเกินเพราะว่ามันจะทำให้ไม่แน่น จะสอนเรื่องการละเอียดในการห่มผ้า พยายาม พยายามดึงผ้าให้แน่น ลูกบวบให้แน่นให้ให้เน้นที่ลูกบวบแน่น ม้วน ม้วนจากขวาไปซ้ายนะ ทำไม เช้ามาเนี่ยพระสงฆ์จะต้อง ห่มผ้าห่มผ้าเฉียงแล้วตอนนี้ แล้วก็คลอง สังคติ คลองบ่าซ้ายเพื่ออะไร เพื่อรักษาผ้าครองเราจะต้องเข้าใจ เออ อย่างหลวงพี่เนี่ยเป็นคนที่หน้าอกกว้างเนี้ยจะไปห่มเหมือนกันไม่ได้จะไปม้วนเหมือนกันก็ไม่ได้อีกบางคนเนี่ยเขาม้วนเยอะบางคนเขาม้วนน้อยเราจะไปเปรียบเทียบเหมือนกันไม่ได้นะฮะ เราก็เวลาเราจับมุมผ้าเนี่ยเราก็ นี่ มือมือซ้ายเนี่ยดึงดึงดึงให้สุดเลยแล้วเวลาการการม้วนผ้าเนี่ยเราก็ อ่าจะ เราก็จะม้วนผ้าจากซ้ายไปขวาแบบนี้ ซ้ายไปขวาแบบนี้พยายามดึงให้สุด อ่าพอ คราวนี้ เราไม่ต้องม้วนเยอะไงเพราะว่าถ้าม้วนเยอะจัดเราจะตวัดไม่ได้มันจะตึงเกินเพราะว่าบางคนอกกว้างบางคนอกไม่กว้างใช่ไหม อย่างหลังเรากว้างนี่ถ้าเราไปม้วนเยอะมันจะกินเนื้อผ้าเยอะเกินผ้ามันขึ้นสูงเกินมันจะไม่สวย อ่าอย่างนี้นะอืมดู อ่าเอานิ้วก้อยเกี่ยวไว้แล้วก็ตวัดผ้ามาอย่างนี้ปึ๊บ อ่า อึ๊บ อึ๊บ ปึ๊บอ่า นี่เสร็จแล้ว นี่เห็นไหม อันนี้คือห่มอยู่วัด อ่า มันก็จะห่มประมาณนี้เลยนะฮะ